นี่ถ้าเราไม่มาขุดนี่เขาจะฟักเป็นตัวเองไหม
ฟักอยู่ครับแต่เปอร์เซ็นต์การฟักก็จะน้อยบางครั้งไข่มันเสียแล้วจะพาฟองที่ดีเสียไปด้วย
อ๋อ ลองดูอยู่นู่น
เดี๋ยวมันจะเป็นโพรงเห็นไหมฮะ
เฮ้ย
เมียเห็นไหมแตก
เฮ้ยเจอจริงๆว่ะ
บางครั้งมันมันอัดแน่นแม่มันอัด
อ๋อ อุ้ยมด
ปกติปกติถ้าทั่วไปเขาก็จะใส่เป็นพื้นทราย
เป็นพื้นทราย
เวลามันกบมันจะไม่แน่นมาก
เฮ้ยแต่บอกผมบอกเลยว่าน้องเขาดูเก่งมากเลยนะ
ใช่
ทั้งทางที่ชี้ว่าตรงเนี้ย <laughs> รูไข่เต่าผมผมยัง
เดี๋ยวดูดูว่ามันจะมีมีมีฟองวะ
มันมันตรงไหนวะ อันนี้เราจับต้องห้ามพลิกใช่ไหม
พลิกได้ครับพลิกได้เพราะเดี๋ยวพลิกได้ครับถ้ามันไข่นานแล้วเดี๋ยวมันจะมีเส้นเลือดอยู่เราจะรู้
เอาไข่เต่าพลิกได้เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวผมจะใช้ไฟฉายส่องอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค เด็กๆมันก็จะเป็นอย่างนี้
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวลองพี่นนท์ลองลองหงายหงาย
ลองหงาย
หงายท้องดูจะมีจุดของสะดือของมันอยู่
เฮ้ยสวยว่ะ
เห็นไหม
อ๋อ อย่างนี้ยังไม่กินอาหาร
อันนี้ยังยังยังครับ อย่างเงี้ย
แล้วเด็กๆแรกเกิดอย่างงี้พี่เฮาทำให้กินอะไรอ่ะ
อันนี้ถ้าจะกระตุ้นตอนแรกๆจะให้หนอนนก
หนอนนก
ใช่ครับหนอนนก
อ๋อ
ใส่ลงไปกระตุ้นให้มันกิน
มันก็จะลอยใช่ไหม
เหมือนอาหารธรรมชาติของเขาอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อกระตุ้นในมือแรกของเขานะครับ
ในมือแรก
แล้วเราพอกินหนอนนกเริ่มเก่งแล้วเราก็จะให้พวกอาหารกุ้งแบบจม
อ๋อ
อ่าพอกินอาหารกุ้งแบบจมเก่งแล้วก็ให้กินอาหารปลาซากุระอาหารปลาดุกอะไรก็แล้วแต่กินได้หมดเลย
ได้หมดเลย อ๋อ